ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตอนนี้มีการจัดระเบียบรอบใหญ่เลยนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเยอะมากๆครับมาติดตามรายละเอียดพร้อมกันครับ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับได้ชี้แจงประเด็นการบริหารจัดการพื้นที่จุดนัดพบของบริษัททัวร์เพื่อเป็นการจัดระเบียบพื้นที่ภายในอาคารผู้โดยสารรองรับผู้ใช้บริการที่หนาแน่นมากขึ้นนะครับ เหตุผลเนื่องจากว่านโยบายเปิดประเทศเต็มรูปแบบภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลงตรงนี้ก็เลยทำให้จำนวนผู้โดยสารผู้ใช้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้นมีความหนาแน่นมากขึ้นแล้วก็เป็นในทุกกลุ่มประเภทของผู้โดยสารเลยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่เดินทางเป็นหมู่คณะโดยบริษัทท่องเที่ยวหรือว่ากรุ๊ปทัวร์ก็เพิ่มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ครับ อย่างไรก็ตามในช่วงที่ผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้นนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็ได้พบหลายกรณีที่บริษัทท่องเที่ยวได้นัดหมายกรุ๊ปทัวร์ก่อนเวลาเดินทางเป็นเวลานานนะครับบางกรณีลูกทัวร์ก็มาถึงท่าอากาศยานก่อนเวลาในการเดินทางมากกว่า สิบ ชั่วโมงและบางบริษัทก็ไม่มีการดูแลกรุ๊ปทัวร์ด้วยนะครับนั่นเลยทำให้เกิดกลุ่มกรุ๊ปทัวร์ที่รอเวลาเช็คอินบริเวณโถงผู้โดยสารขาออกเยอะมากๆครับดังนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบภายในอาคารผู้โดยสารที่มีผู้ใช้บริการหลายกลุ่มให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็เลยทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังสมาคมซึ่งก็เป็นผู้แทนผู้ประกอบการบริษัทท่องเที่ยวได้แก่สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่า ATTA แล้วก็สมาคมไทยบริการท่องเที่ยวนะครับเพื่อเป็นการดำเนินการตามแนวทางการใช้พื้นที่ในอาคารผู้โดยสารให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ ท่านี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้นก็ขอความร่วมมือบริษัทท่องเที่ยวทุกแห่งในการรวมกรุ๊ปทัวร์สำหรับเที่ยวบินขาออกที่บริเวณชั้น สี่ ประตู สิบ อาคารผู้โดยสารนะครับซึ่งกำหนดพื้นที่เฉพาะนี้ ก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยจัดระเบียบความเรียบร้อยบริเวณหน้าเคาน์เตอร์เช็คอินภายในอาคารซึ่งภายหลังการจัดระเบียบตามแนวทางดังกล่าวแล้วบริษัทท่องเที่ยวที่เป็นสมาชิกของทั้งสองสมาคมก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับก็มุ่งหวังที่อยากจะให้การบริหารจัดการพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็มีประสิทธิภาพสูงที่สุดโดยคำนึงถึงผู้ใช้บริการที่ท่าอากาศยานทุกกลุ่มนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขออภัยถ้าหากว่าผู้โดยสารได้รับความไม่สะดวกมาณที่นี้นั่นเองนะครับนะเพราะนักท่องเที่ยวมาที่ประเทศไทยเยอะมากจริงๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ